ชูศักดิ์เผย แพทองธาร ตั้งการ์ดสูงถูกร้องตรวจสอบทีมงานพร้อมเคลียร์ส่องยิบทั้งเรื่องหุ้นถูกครอบงำ เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมานายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียังไม่ได้รับมอบหมายว่าให้ดูแลหน่วยงานใด และน่าจะมอบหมายให้ดูเรื่องกฎหมายที่จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และสภาส่วนจะได้ดูแลสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือไม่ ยังไม่มีการมอบหมาย คิดว่างานสำคัญคือเรื่องการผลักดันการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหลายฉบับ รวมถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ต้องการนำเสนอ เช่น กฎหมายซอฟต์พาวเวอร์ เมื่อถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะตีกรอบเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมให้มีความชัดเจนมากขึ้นหรือไม่ นายชูศักดิ์กล่าวว่าหลักการของเราคือให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญร่าง สสร รัฐธรรมนูญเป็นผู้ดำเนินการการแก้ไขอะไรยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดตอนนี้ ส่วนสภาจะเสนอแก้อะไรก็เป็นสิทธิที่ทำได้ ส่วนมาตรฐานเรื่องจริยธรรมเคยบอกว่าปัญหาคือความไม่ชัดเจน และเกิดปัญหาในการตีความเป็นปัญหาของการเขียนรัฐธรรมนูญ และมีความวิตกกันว่าหากตีความกันอย่างกว้างขวางอาจจะทำให้การบริหารประเทศเป็นไปไม่ได้ เช่นมีคนเคยถูกใบสั่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วมาถูกรื้อฟื้นว่าฝ่าฝืนกฎจราจรจะเป็นความผิดมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่ มันก็ยากแก่การชี้วัด ผมมองว่าเรื่องนี้ต้องทำอย่างไรให้เป็นมาตรฐาน ไม่ต้องตีความอะไรมากมายทั้งหมดขึ้นอยู่กับการเขียนกฎหมาย ในอนาคตก็ให้ไปว่ากันเรื่องการแก้ไขถ้อยคำ หากมีการตั้งสสรก็ต้องให้ไปคิด นายชูศักดิ์กล่าว เมื่อถามว่าเป็นห่วงหรือไม่นางสาวแพทองธารถูกยื่นตรวจสอบหลายคดีนายชูศักดิ์กล่าวว่านายกรัฐมนตรีระมัดระวังเรื่องนี้มากเพราะทราบปัญหาของสังคมไทยมีทีมคณะทำงานเตรียมการเรื่องพวกนี้ไว้ทั้งหมด เพื่อเตรียมความพร้อมไม่ให้เกิดการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมและกฎหมาย อีกทั้งนายกรัฐมนตรีก็เห็นประสบการณ์แล้วในอดีตที่มีการร้องกันไปมา ไม่หวั่นยื่นร้องปมครอบงำ เมื่อถามว่ามีประเด็นใดที่นายกรัฐมนตรีสุ่มเสี่ยงเรื่องจริยธรรมหรือไม่ นายชูศักดิ์กล่าวว่าไม่มีอะไรเพราะได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ส่วนประเด็นกฎหมายที่มาร้องภายหลัง ก็เตรียมการแก้ไขไว้หมดแล้ว เช่นเรื่องหุ้นจะทำอย่างไร เพราะมีบรรทัดฐานและคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไว้แล้ว ส่วนประเด็นครอบงำชัดเจนว่าไม่ใช่เพราะเป็นแค่การให้คำปรึกษา เป็นเสรีภาพที่ทำได้ขอยืนยันในฐานะที่เป็นคณะกรรมการบริหารพรรค กกบห.ก็เห็นว่าไม่ได้มีการครอบงำและจะไม่ยอมให้ใครมาสั่ง เมื่อถามว่าหากนายชูศักดิ์มาดูเรื่องกฎหมายจะเป็นการปิดตำนานนายวิษณุ เครืองามอดีตที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องกฎหมายหรือไม่ นายชูศักดิ์กล่าวว่าไม่ทราบ